น้องวันนี้มารีวิว ปลากล้วยหน่อไม้น้ำแน่พี่น้อง นั่นต้นจานพี่น้อง นี่ก็สิกล้วย นี่สิเป็น กล้วย นี่กล้วย มาต่อพี่น้อง ต้นกล้วยกับพันดอกจิก นี่แหละครับปอมไปไหนแล้ว นี่เบิ้งกระปอม เบิ้งกระปอมพี่น้อง พี่น้อง เบิ้งบักฮุงไปน้ำ บักฮุงบักฮุงบักฮุงอันนั้น ฮุงหำมา หำงัวเบิ้งกระปอมพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้บ่ ตัดไปแล้วบ้างหัน หลายหน่อแล้วพี่น้องไปเบิ่งข้างใน เบิ่งกระปอมก่อนพี่น้องคลิปนี้ ปอมกาแหละ เบิ่งพี่น้อง สัตว์หายาก ที่สูญพันธุ์เลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยพี่น้องเด้อบางวันทดแสบพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์พี่น้อง เอาสั้นๆจ่อๆพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่ง นี่หน่อไม้ไปสับมาว่างั้น สิมาแกงสดๆนี่ก็แหนงมันเลยนี่ แหนง นี่บักใหญ่ บักใหญ่นี่ เบิ่งเดี๋ยว ไปกินทุกอาทิตย์พี่น้อง ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วนี่ นี่ ให้เบิ่งยานางข่อยเด้อนี่ยานาง นี่สมุนไพรยานางข่อยนี่ ปลูกไว้บ่ต้องไปเอาไก่พี่น้อง เนี่ย มีหน่อไม้แล้วก็แกงไป ใส่ยานางพี่น้องเปียกอบักใหญ่ เบิ่งเอาโลด นี่เป่งพี่น้องนั่นใบมะกรูด นั่นบักดินฟ้า เอาพี่น้องคลิปนี้พอยังไรพี่น้อง ฝากไว้ที่นี่พี่น้อง
กล้วยส้ม อันนี้
กล้วย กล้วยหอมเชียว มาเกียร์เป็ดบันพี่น้อง เกียร์ เบิ่งพี่น้อง นี่เบิ่งไข่เป็ดพี่น้อง สามคอ เต็มอัญะ มัน20หน่วย ทั้งนี่ นี่แมบแล้ว พร้อมฟัก มาเบิ่งกล้วยไปพี่น้อง นี่เปิ้น กล้วยน้ำว้าเนี่ย บักปีใหญ่ล่ะ นี่เบิ่งลำต้นมันพี่น้อง เต็มเต็ม เบิ่งกบบัด พี่น้องเบิ่งกบเลี้ยงกบพร้อม นั่นกบอ่ะ มันไม่สินขากเลยพี่น้องกบด้วยเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ก็พี่น้องเอ้ย มักมวนทนแสบน้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ เป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม หนุนอยู่ในหันกับนี้นะพี่น้อง ปุ่นในเงากอกล้วย นี่พี่น้อง บรรยากาศคอกเป็ด ว่าเป็ดหน่อยๆพี่น้องอ่ะ เบิ่งพี่น้อง เพื่อเสียไปเลี้ยงมาเอาได้พี่น้องเด้อ เอาไว้ที่นี่พี่น้องขอสวัสดีครับ มันจะทอนแสง